สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะพี่ดิวจะมาแนะนำตัวสักเล็กน้อยก่อนจะเริ่มเปิดคอร์สกันนะคะ พี่นะคะชื่อพี่ดิว จบจากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ น้องๆก็คงจะสงสัยเนาะว่าพี่จะมาสอนวิชาอะไรนะ จบอักษรด้วย ก็ตรงสายอยู่พี่ก็จะมาสอนวิชาภาษาญี่ปุ่นนั่นเองสำหรับน้องๆที่สนใจนะคะภาษาญี่ปุ่น หรือว่าสำหรับน้องๆที่อยากจะเตรียมตัวสอบ PAT 7.3 หรือความถนัดทางภาษาญี่ปุ่นนะคะทีนี้อธิบายคอร์สกันคร่าวๆเนาะว่าคอร์สนี้เหมาะกับใครบ้าง อาจจะมีคำถามเล็กน้อยว่าบางคนบอกว่าพี่หนูไม่ได้เรียนศิลป์ภาษาอะไรประมาณนี้มา แล้วก็ไม่เคยเรียนญี่ปุ่น แล้วหนูลงได้ไหม อยากรู้ใช่ไหมก็ ง่ายๆน้องๆ ถ้าเกิดว่าน้องๆอยากลงคอร์สนี้ น้องๆก็แค่ ถ้าไม่เคยมีพื้นมาก่อนเลยนะ น้องๆก็แค่ลงคอร์สตัวอักษรก่อน แล้วก็มาลงคอร์สนี้ต่อได้เลย อ่ะแล้วมันจะเร็วไปไหมพี่ อยากจะบอกว่าไม่นะคะ เพราะว่าคอร์สนี้พี่จะเริ่มตั้งแต่ไวยากรณ์คำศัพท์ง่ายๆ เราจะเรียนกันเป็นขั้นบันไดนะ จากง่ายค่อยๆยากขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็จะเข้าใจง่ายมาก แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงด้วย ไม่ใช่เรียนไปแล้วแบบ เอาแล้วหนูจะเอาไปใช้กับใคร ทำข้อสอบก็ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาดเลยอย่างนั้น เราเน้นว่าเรียนปุ๊บต้องเอาไปใช้ได้จริง ได้ผล 100% เรามาเริ่มบทเรียนง่ายๆกันก่อนเนาะ วันแรกไม่อยากจะให้เครียดมาก เรามาเริ่มคำศัพท์กันก่อนเลย คำศัพท์ง่ายๆที่ทุกคนควรจะรู้ ทำไมพี่ถึงเริ่มคำศัพท์ก่อนรู้ป่ะ ก็ถ้าเกิดว่าน้องๆเรียนรูปประโยคไปแต่ไม่มีศัพท์ไปแต่งประโยค มันมีประโยชน์ป่ะ เก็ตมา นั่นแหละ พี่ถึงเริ่มศัพท์ก่อน แล้วทีนี้อยากจะให้น้องๆเนี่ย เทคนิคในการจำคำศัพท์ง่ายๆเนี่ย พี่อยากจะให้น้องๆอ่ะจำศัพท์ ไม่ใช่ว่าจำแบบฮิรางานะไปเลย คาตาคานะไปเลย อะไรประมาณอย่างนั้น ถ้าตัวไหนที่มันต้องใช้คันจิอยากให้เริ่มจำตั้งแต่แรก เพราะว่ามันจะมีประโยชน์ในตอนหลัง เดี๋ยวน้องจะเข้าใจที่พี่พูด โอเคป่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ คำศัพท์คำแรกนะคะ นิฮงโก แปลว่าภาษาญี่ปุ่น อันนี้โหไม่รู้ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ มันจำเป็นเวอร์อะ นิฮงโก ถ้าคนไหนที่แบบยังไม่อยากจะรีบเขียนคันจิตอนนี้นะ ให้จำรูปคร่าวๆไว้ก่อน เอาเป็นว่าเจอที่ไหนอ่านได้ว่ามันคือนิฮงโกแล้วกัน แล้วเดี๋ยวพี่จะเขียนตัวฟูริกานะไว้ให้ข้างบนนะ เป็นตัวฮิรางานะ จะได้แบบ อ่านออกง่ายๆไง สำหรับคนที่ยังจำคันจิไม่ได้ นิฮงโก จดเสร็จกันหรือยัง ต่อไปนะคะคำว่าเซนเซ เซนเซ แปลว่าครูอาจารย์นะ คนไหนที่ใช้เวลาในการเขียนคันจิก็นานนิดนึง เดี๋ยวพี่เขียนตัวฮิรางานะให้ด้วยแล้วกันนะเซนเซ จริงๆแล้วเนี่ยคันจิอะน้องๆมันมีลำดับเส้นอยู่รู้ปะอย่าไปเขียนมั่วเขียนซั่วนะผลออกมาเหมือนกันก็จริงนะแต่ตัวหลังๆเนี่ยเขียนไม่ถูกมันก็จำยากน้องๆเขียนให้มันถูกไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยมีประโยชน์เลิศเลิศ อ่ะจดเสร็จยังเสร็จยัง อ่ะต่อไปนะคะเมื่อกี้มีอะไรบ้างนะนิฮงโกเซนเซแล้วใช่ไหมต่อไปแล้วก็กะเซ กะเซ อ่ะน้องๆเป็นไงง่ายไหมง่ายเซคำแรกๆเรียนไปไม่ท้อไงเรียนง่ายๆไงชิลเวอร์อ่ะ เสร็จไหม ลำดับเส้นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะค่อยๆอธิบายนะให้ละเอียดหลังจากจบศัพท์ โอเคปะ